นิทานฟังเพลินกับครูพี่เบล ตอนที่สิบ กิ่งไม้หนึ่งกำมือ ครูพี่เบล ภาษาพาเพลิน และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของครูพี่เบลกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ นิทานฟังเพลินกับครูพี่เบล วันนี้ครูพี่เบลขอเสนอนิทานเรื่อง กิ่งไม้หนึ่งกำมือ ชายชราคนหนึ่งป่วยหนักและกำลังใกล้ตาย เขาได้เรียกลูกชายทุกคนมาหาโดยพร้อมหน้ากัน แล้วให้คนรับใช้ไปหากิ่งไม้มาหนึ่งกำมือ เขายื่นกิ่งไม้ให้ลูกชายคนโต แล้วพูดขึ้นว่า ไหน จะลองหักกิ่งไม้ให้พ่อดูสิ ลูกชายพยายามหักกิ่งไม้ด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี แต่ก็หักไม่ได้ ชายชราก็ให้ลูกๆลองหักกิ่งไม้ทีละคน แต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จ เมื่อเป็นดังนั้น ชายชราจึงแยกกิ่งไม้ออกมา แล้วส่งให้ลูกชายคนละกิ่ง แล้วพูดขึ้นว่า ทีนี้พวกเจ้าลองหักกิ่งไม้ดูอีกซีสิ ลูกชายทุกคนทำตามที่พ่อสั่ง คราวนี้ทุกคนสามารถหักกิ่งไม้ได้ ชายชราจึงเอ่ยกับลูกๆว่า พวกเจ้าก็เปรียบเสมือนกิ่งไม้มัดนี้ หากรักใคร่ปรองดองกัน ก็จะไม่มีใครทำอะไรพวกเจ้าได้ แต่หากเมื่อใดที่แตกสามัคคี พวกเจ้าก็จะถูกทำร้ายได้ง่ายเหมือนกิ่งไม้เหล่านี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ สำหรับในวันนี้ รายการนิทานฟังเพลินกับครูพี่เบล ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ